ก็สว <chat> ัสดีครับ anyway, ร้านไม่คอมทูนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผลเทสนะผมจะเป็นผลเทสการ์ดจอออรัตนะครับผมจะเป็นออรัตนะครับ NVD i i a GeForce GTX 1080 Ti 11 g b นะครับตัวนี้เกมมิ่งนะครับมาพร้อม3ามพัดลมนะครับแล้วก็ระบบไฟ RGB นะครับจะเป็นออร์โลล่านะครับของทางออรัตนะครับผมพัดลมจะเป็นแฟนสต็อปนะครับถ้าความร้อนไม่ถึง60องศาจะไม่หมุนนะครับตัวนี้จะจะเทสดยระบบโฟมาร์คให้ ความร้อนถึง60องศาเราจะมาดูตรงพัดลมกันนะครับไฟ R G B เปิดติดปกตินะครับนะครับตงแฟนสต็อกก็ตินนะครับไฟแดงจะใช้เป็น6บวก2ก็คือ8นะครับ8บก8นะครับ16ไลท์16พินในการเลี้ยงตัวการ์ดจอตัวนี้นะครับมาดูตรงขาการ์ดจอกันนะครับไม่มีปิดเบี้ยนะครับมีพอร์ตเป็น DisplayPort หรือ DP นะครับสองสามพตด้วยกันแล้วก็ HDMI นะครับแล้วก็ DVI เพนหลังนะครับตัวระบายความร้อนซิงทองแดงนะครับโลโก้นะครับ SN สินค้าตัวนี้จะเป็น1 7 2่งเจ็ดสองนะครับสี่สี่หนึนะครับตัวนี้อจะดูไม่ชัดนะครับนี่นะครับเรามาดูส่วนของหน้าจอกันนะครับผมนี่นะครับเปิดที่ปกตินะครับพ้นหาด้วย CPU Z นะครับนี่นะครับ อ่าขอโทษนะครับข้อหน้าด้วย CPU z นะครับนี่นะครับจะเจอเป็น NVIDIA g e GTX 1 0ึ่นน่ TI มาดูที่หน่วยไซต์นี่ครับหนึ่งมื่องร้อยก็คือ1 1 g เอ็ดกิกนะครับเมมรี่ไท,ทยจะเป็น GDDR5 นะครับ X นะครับไมโคร ่น,นะจะเทสระบ,บรูมาร์กด้วความละเอียด Full HD นะครับเราดีเทคัะคู่นะครับดีเทคแล้วนะครับเฟรมเรทที่ได้อยู่ที่ในความละเอียด Full HD นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับสูงสุดตอนนี้วิ่งอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลื่นๆกันเลยเดยวเฟื่อนะครับความนอนไลท์เริ่มไต่ขึ้นนะครับจากสามสิบสององศานะครับ หรับเลื่อนไม่มีหน่วงไ,ไม่มีกระตุกนะครับผมเฟรมเรทยังคงเดิมอยู่นะครับร<ป>ความร้อนตอนนี้อยู่ที่53องศาแล้วนะครับน่าจะต้องเทสสองรอบนะเพื่อทำให้พัดลมหมุนนะครับ ขาคงต้องเทสสองรอบนะครับเดี๋ยวเทสรอบนึงครับเพื่อเพื่อทำให้ความร้อนมันแตะหกสิบองศานะครับความร้อนหกสิบองศานะครับพัดลมหมุนเลยนะครับหมุนทั้งสามตัวไม่คอนไม่โยกนะครับนี่นะครับอ่ะอันนี้ก็จะออกนะครับถ้าสินค้าเปิดติดปกตินะครับผมผ่านนะครับ